นะคะพูดคุยค่ะกับประธานเจ้าที่บริหารของบริษัท YLG Bullion and Futures นะคะอยู่ในสายกับคุณทิพานววัฒนทรัพย์ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณธนวัฒน์สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณทิพาคะแนวโน้มการเคลื่อนไหวของทองคำในรอบสัปดาห์นี้โอกาสที่จะลงไปลึกกว่านี้มีอีกไหมคะ
ค่ะโอกาสในการย่อตัวลงต่อของราคาทองคำยังเป็นไปได้อยู่นะคะถ้าเรามองตัวกราฟที่เป็นปัจจัยทางเทคนิคประกอบนะคะคือโดยรวมเนี่ยราคาทองคำเองย่อมา4อาทิตย์ติดต่อกันแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โดยที่ขึ้นจากจุดสูงสุดเดิมที่เคยทำไว้ที่ระดับประมาณ 1,798 เหรียญนะคะตอนนี้เองก็ย่อลงมาที่ระดับประมาณ 1,680 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะคะ
ค่ะ
การย่อตัวในช่วงนี้ยังแนะนำนักลงทุนให้ระมัดระวังเพราะว่าภาพรวมเนี่ย ดูตามกราฟแล้วทองคำเองยังถือว่าเป็นขาในรูปแบบของการปรับตัวลดลงนะคะโดยที่กรอบในสัปดาห์นี้จะอยู่ที่ระดับ 1,660 เหรียญจนถึง 1,690 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะถ้าเป็นเงินบาทตก 25,200 จนถึง 25,600 บาทต่อบาททองคำคือในระยะสั้นเนี่ยถ้าราคาทองคำเองยังไม่สามารถทะลุแนว 1,700 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ใช้ได้การปรับตัวลดลงหรือว่าแรงเทขายเชื่อว่าน่าจะยังมีอยู่นะคะแล้วก็ในสัปดาห์นี้เองนะคะคุณธนวันก็คือ
ค่ะ
ที่ต้องติดตามก็คือจะเป็นการเลือกตั้งนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐเองอาจจะต้องดูว่าฝั่งไหนจะชนะไปนะคะซึ่งเราก็จะได้ผลกันในวันพุธของเราในเมืองไทยเวลาเมืองไทยนะคะซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า
ค่ะ
ในกลุ่มที่ลงทุนทองคำเองจะค่อนข้าง สนับสนุนนะคะประธานาธิบดีคนเก่านะคะคือคุณโอบามาเองเพราะว่ามองในเรื่องของนโยบายโดยรวมเนี่ยที่เป็นนโยบายในเรื่องของการอัดฉีดเงินสภาพคล่องซึ่งก็สนับสนุนกับการปรับตัวขึ้นของราคาทองคำแต่ว่าถ้าอีกฝั่งหนึ่งได้ก็คือฝั่งทางมิตรรอมนี่ได้เนี่ยเราเชื่อว่าในระยะสั้นราคาทองคำน่าจะมีโอกาสในการปรับตัวลดลงต่อเพราะว่านโยบายคงเป็นในเรื่องของมาตรการการรัดเข็มขัดนะคะดังนั้นก็อาจจะต้องรอดูผลการเลือกตั้งออกมาด้วยเหมือนกันซึ่งน่าจะมีนัยยะกับตลาดทองคำค่อนข้างมากทีเดียวค่ะ
ค่ะสำหรับใครที่รอซื้อทองแท่งอยู่ตอนนี้รวมไปถึงเปิดลองด้วยนะคะแนะนำให้เข้าไปไหมคะหรือว่าชะลออีกนิดนึง
ค่ะ คือณตอนนี้เรายังแนะนำให้ชะลออยู่นะเพราะว่าถ้าราคาทองคำเองยังไม่สามารถเบรกแนว
ค่ะ
1,700 เหรียญไปได้การย่อตัวยังมีโอกาสอยู่นะคะโดยที่รับแรกเนี่ยจะอยู่ที่
ค่ะ
1,660 เหรียญแล้วก็ 1,630 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ดังนั้นในช่วงนี้เรายังแนะนำให้ชะลอการสะสมแต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้นยังสามารถลงทุนตามกรอบได้ค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชัดเจนนะคะจากประธานเจ้าที่บริหารของบริษัท YLG Bullion and Futures คุณทิพานววัฒนทรัพย์นะคะมองว่าสัญญาณทางเทคนิคของทองคำมีโอกาสที่จะลงไปต่อนะคะถ้าหากว่าผลการเลือกตั้งของประธานาธิบดีของสหรัฐบารักโอบามาได้ทองคำจะ rebound นะคะแต่ว่าในทางตรงกันข้ามถ้าว่ามิตรรอมนี่ได้นะคะ